เมื่อเช้าฝนตกครับ ตกอย่างหนักเลย ตอนนี้เวลาประมาณ9 โมงครับ ก็เลยออกหมายดูครับ ไม่รู้จะไปไหนเนาะ ก็เลยมาหมายนี้ ครับ เดี๋ยวลองลุ้นดูครับนะ ว่าจะมีตัวมาให้เห็นหรือเปล่า น้ำดีกว่าเมื่อวานนะผมว่า เริ่มจะดูดีหน่อย เดี๋ยวลองลุ้นดูนะครับพี่ๆนะ ว่าจะเห็นตัวหรือเปล่าเนาะ ผมเห็นนะผมเห็นอยู่นะ แต่อยู่ลึกมากเลยครับ รอมันขึ้นก่อนนะ อยู่ลึกครับ เห็นเป็นเงาลางๆครับ อยู่ลึกๆ เดี๋ยวรอจังหวะดีๆก่อนนะ มาลึกเลยครับ เห็นเป็น นวลๆอยู่ลึกๆครับ แล้วมันหันหน้าให้ด้วย ถ้าหันข้างนะผมสับนะ แต่เมื่อกี้มันหันหน้าให้นะ โอกาสที่เราจะยิงโดนมัน มีน้อยไปนะ เดี๋ยวรอดีกว่า รอก่อน นี่นะ อุ้ย ไม่โดนเหรอ ปลาช่อนนะปลาช่อนครับ โอ้โหไม่โดนนะ เป็นปลาช่อนนะตัวเป็นโลเลยนะ ตัวใหญ่อยู่นะ เมื่อกี้หันข้างให้ครับแต่ก็ลึกอยู่ เห็นเป็นเงาลางๆหลึมๆแต่รู้ว่าเป็นปลาช่อนนะ เป็นปลาช่อนนะเมื่อกี้ จะมาให้เห็นอีกไหมทีนี้ ไปลุ้นกันต่อครับนะ ยืนไม่ถนัดนะ เมื่อกี้ผมเล็งตรงตัวเลย ไม่โดน มีช่อนปอกขึ้นมานะ น่าจะโดนนะช่อนปอกตัวนี้ หรือว่าปลาสลิดไม่รู้นะ ปลาสลิดหรือเปล่า อย่าบอกว่าไม่โดนนะ หงายท้องเลยนะเมื่อกี้ กระเด็นหงายท้องเลย เอ้า ไม่โดนนะครับนั่นนะ โอ้ยโดน มันอยู่ข้างใน ผมก็นึกว่ามันจะตัวโตเนาะ ครับนะ เข้าปากเลยครับ เนาะ หันหน้าให้ครับ ก็ยิงเข้าปากเลย สายป่นครับนะ พอได้เหนียวไกลครับ เลยผมคิดว่ามันน่าจะตัวโตกว่านี้นะเห็นในน้ำ หันหน้าให้กำลังจะขึ้นจิบ แต้มแรกหมานๆครับนะ เห็นปลาช่อนสองทีแล้วเนาะ ตัวแรกตัวโตยิงไม่ถูกครับตัวแค่นี้ผมยิงเข้าปากเลยเนี่ย เข้าปาก ออกนี่เลย โอ้โห ตัวโตยิงไม่ถูก มันน่าจะวนมาอีกนะ เดี๋ยวมันต้องมาแหละมันรู้แล้วว่ามีช่องอยู่ตรงนี้เนาะนะ มันจะต้องหลอยมาขึ้นจนได้ ครับนะ ช่อนป๊อก เข้าปากไปเลย เข้าปากเลยนะ เข้าตรงข้างๆปาก เก็บปลาก่อนครับ แต้มแรกครับแต้มแรกแหกหมานครับผม ลองยืนดูอีกหน่อย ยังพอมีเวลา เงียบมากเลยครับนะ เดี๋ยวลองย้ายไปดูตรงนู้นนะครับ ว่ามันเงียบมากใจก็อยากลงไปดูเหมือนกันครับเพราะไม่ได้ไปนานมากนานกว่าบ่อนี้ครับ เดี๋ยวลงไปดูครับ เผื่อมันจะมีช่องอยู่ ถ้าดอกจอกก็ไม่ตันหมดแล้วนะ นะครับบ่อใหญ่ข้างล่างครับเดี๋ยวไปเจอกันครับ หมายนู้นนะ ครับพี่ๆนะ อุตส่าห์บุกลงมาครับ โอ้โห ตันหมดเลย นู้นครับมันไปมีช่องอยู่ตรงนู้น แต่ก็น้ำแดงแจ๋เลย มีช่องอยู่เล็กๆตรงนี้นิดนึงครับ ก็เลยลองยืนดู ตันชนิดแบบโอ้โห มองอะไรไม่ได้เลยครับอย่างนี้ ไหนๆก็โอ้โห อุตส่าห์บุกมาครับ ขอลองยืนดูสักพักครับ อุตส่าห์บุกมาตั้งไกลครับโอ้โหอย่างรกครับ โอ้โหเผลอแป๊บเดียวนะครับนะ4 เดือนประมาณ เต็มน้ำเลยครับ มีปลาอะไรไม่รู้ขึ้นไวๆครับ ครับพี่นะ เมื่อกี้ผมจะลงอยู่แล้วครับ ผมกำลังจะลงแล้ว ปิดกล้องเรียบร้อยแล้ว ปลานิลครับ ไม่รู้มาจากไหนนะผมไม่เคยเห็นนะ โดนครับแต่ไม่รู้โดนตรงไหนนะ ว่ายไปลึกๆครับ โอ้ ติดป่านี่ จะเอาขึ้นมาได้ไหมนี่ไม่รู้โดนตรงไหนด้วย เป็นปลานิลนะครับไซส์สวยๆเลยแหละ ไซส์ใหญ่อยู่ครับนะ ผมจะลงแล้วครับปิดกล้องเรียบร้อยแล้ว กำลังจะปลดยางครับหันไปเห็นพอดี นี่นะปลา ไซโลเลยครับนะ ไซเบิกเอกเลยไม่เคยเจอเลยครับปลานิลหมายนี้ ดับตะเกียงครับผมเข้าตานี้ออกตานี้เลยครับดับตะเกียงเลยครับ ครับ ต้องขอตัวลาแล้วครับพี่ๆนะเพราะว่ามีธุระต่อเนาะ ฝนก็ทำท่าจะมาเหมือนกัน ต้องขอตัวลาไปด้วยปลาตัวนี้เลยครับ ครับฝากผลงานไว้ด้วยนะพี่ๆนะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ต้องขอตัวลาเลยครับผม สวัสดีครับ